โปรแกรมการแข่งขันแบดมินตันรายการ World Tour Super ห้าร้อย ซาติโอ กรุ๊ป ออสเตรเลียน โอเพ่น สองพันยี่สิบสาม SATHIO Group Australian Open สองพันยี่สิบสาม แข่งขันวันที่ หนึ่งถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ การแข่งขัน ออสเตรเลียน โอเพ่น สองพันยี่สิบสาม จะจัดขึ้นที่สนามสเตทสปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียทำการแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่งถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงเงินรางวัลรวม สี่แสนสองหมื่น เหรียญสหรัฐ ไฮไลท์รายการนี้มีนักตบลูกขนไก่ไทยลงแข่งขันกันพร้อมเพรียงนำมาโดย เม รัชนกอินทนนท์ หมิว พรปวีช่อชูวงศ์และ เม สุพนิดาเกตทองในประเภทหญิงเดี่ยว กัน กันตพล หวังเจริญในประเภทชายเดี่ยวรวมทั้ง กิฟ จงกลพันธ์ กิติธรากุลกับ วิว รวินดา ประจงใจและ มูนา เบญญาภาเอี่ยมสะอาดกับ อันนา นันการเอี่ยมสะอาดในประเภทหญิงคู่ ไทเกอร์สปอร์ตขอพาไปชมโปรแกรมออสเตรเลียนโอเพ่นออสเตรเลียนโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม โดยทัพนักกีฬาไทยมีโปรแกรมการแข่งขันและผลงานดังต่อไปนี้ ผลและโปรแกรมการแข่งขันของนักกีฬาไทยรายการออสเตรเลียนโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม ผลการแข่งขันวันอังคารที่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบคัดเลือกประเภทชายเดี่ยว บี อาร์ ซานเคียชนะ สองถึงหนึ่ง เซต สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก กรกฤตเหล่าตระกูล ไทย รอบคัดเลือกประเภทหญิงคู่ หลิวเชงชูตันหนิง จีน ชนะ สองถึงศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด จงกลพันธ์ รวินดา ไทย ผลการแข่งขันวันพุธที่วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรก เกาฟางเจี๋ย จีน แพ้รีไทย บาดเจ็บ รัชนกอินทนนท์ ไทย พรปวีช่อชูวงศ์ ไทย แพ้ ศูนย์ถึงสอง สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เหยาเจียหมิน สิงคโปร์ สุพนิดาเกตทอง ไทย ชนะ สองถึงศูนย์ ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเอ็ด เอสเตอร์วาโดโย อินโดนีเซีย ประเภทชายเดี่ยวรอบแรก ชีซ่าไฮเรนฮุสตาวิโต อินโดนีเซียชนะ สองถึงศูนย์ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสอง ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า กันตพลหวังเจริญ ไทย ประเภทหญิงคู่รอบแรก เบญญาภา นันการ ไทย ชนะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่ ยี่สิบเอ็ดถึงเก้า ซิดนีย์ วิกตอเรีย ออสเตรเลีย ผลการแข่งขันวันพฤหัสบดีที่วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทหญิงเดี่ยวรอบสองคู่แรกเริ่มแข่งขันเวลา เก้านาฬิกา รัชนกอินทนนท์ ไทย ชนะ สองถึงหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดถึงสิบ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า หวงชิงผิง ไต้หวัน สุพนิดาเกตทอง ไทย ชนะ สองถึงศูนย์ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด หลินเซียงทิ ไต้หวัน ประเภทหญิงคู่รอบสองคู่แรกเริ่มแข่งขันเวลา เก้านาฬิกา เบญญาภา นันการ ไทย ชนะ สองถึงศูนย์ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด อาพริยานี ซิติฟาเดีย อินโดนีเซีย ผลการแข่งขันวันศุกร์ที่วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนักกีฬาไทย ประเภทหญิงเดี่ยวรอบ แปด คนสุดท้าย รัชนกอินทนนท์ ไทย ชนะ สองถึงศูนย์ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสาม ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ สุพนิดาเกตทอง ไทย พบรัชนกอินทนนท์ ไทย ประเภทหญิงคู่รอบ แปด คนสุดท้าย คู่แรกเริ่มแข่งขันเวลา เก้านาฬิกา คิมโซยองคองฮียอง เกาหลีใต้ ชนะ สองถึงศูนย์ ยี่สิบเอ็ดถึงเก้า ยี่สิบเอ็ดถึงสิบ เบญญาภา นันการ ไทย ผลการแข่งขันวันเสาร์ที่วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนักกีฬาไทย ประเภทหญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศ จางเป่ยเหวิน สหรัฐอเมริกา ชนะ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด แปดถึงสาม รีไทร์รัชนกอินทนนท์ ไทย